ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้มานั่งคุยกันถึงเรื่องของพระเจ้าเนมิราชต่อไป วันที่แล้วมาจบลงตอนที่พระอินทร์ ทรงเทพสารถี คนขับรถของพระอินทร์เอารถทิพย์มารับพระเจ้าเนมิราช เพราะอาศัยที่ลูกศิษย์ของพระเจ้าเนมิราชที่ตายไปจากความเป็นคน ไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มาก ของนี้มีจริงนะลูกหลานที่รัก จะไปเชื่อคนตาบอด คนที่ก็บอกว่าเทวดาไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่มีนะดูเขาก่อน ว่าเขารู้จักการเมตตาปราณีรู้จักการให้ทานไหมมีศีลบริสุทธิ์ไหม รู้จักการประพฤติพรหมจรรย์ไหมแต่คนนั้นเขาดีจริงๆแล้วก็เขารู้ว่ามี ไอ้คนที่ไม่มีศีลศีลห้าแม้แต่ศีลห้าก็ไม่บริสุทธิ์สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนทั้งชาติและหรือเฉพาะบุคคล คนที่มีความเลวอย่างนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับคนตาบอดคลำช้าง คนตาบอดคลำช้างถ้าเจอขาช้างก็บอกว่าช้างเหมือนเสา พอเจอหางช้างก็บอกช้างเหมือนไม้กวาด ไปคลำเอาเจองวงช้างก็บอกช้างเหมือนปลิง เป็นอันว่าไม่รู้จักช้างจริงข้อนี้ฉันใด แม้คนที่มีความเลวประจำใจศีลห้าไม่ครบยังกินเหล้าเมายาตกปลาตกเบ็ดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต และขโมยทรัพย์สินของคนอื่นยื้อแย่งความรักไม่เคารพในความดี พูดจาไม่ตรงกับความเป็นจริงคนประเภทนี้ลูกหลานอย่าเชื่อ ไม่เชื่อแล้วก็ไม่คบไปด้วยดี ความเลวมันจะเข้ามาติดตัว ไอ้คนยังเทิดทูนเหล้ายาปลาปิ้งนะอย่าไปชมว่าดีนะมันเป็นเรื่องของคนเลว จะเอาเรื่องอะไรเข้ามาพูดมาอ้างเหตุผลก็ไม่ต้องรับฟัง ในเมื่อเขาเลวแล้วยังไงยังไงมันก็เลวจะอ้างว่าความจำเป็นอย่างนั้นความจำเป็นอย่างนี้สังคมบังคับ ความจริงสังคมเขาไม่ได้ไม่ได้บังคับถ้าเราไม่ดื่มที่อย่างเดียวใครมันจะเอาเหล้ามายัดปาก นี่เพราะว่ามีคนค้านอยู่เสมอไปบอกเขามาหาหลวงปู่นะ เขาเขาไม่แน่ใจแล้วบอกเขามาหาหลวงปู่หลวงปู่มีวิธีปฏิบัติ ถ้าเขาปฏิบัติได้จริงๆเขาจะเห็นจริงๆความรู้นี่ไม่ใช่ความรู้ของหลวงปู่เองเป็นความรู้ของพระพุทธเจ้า ถ้าเขาเก่งจริงแล้วก็เชิญให้เขามาพบหลวงปู่ ที่เขาบอกว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีพรหมไม่มีนิพพานไม่มีนั่นอะไรก็ตาม ถ้าก็มั่นใจว่าอยากจะมีให้เขามาปฏิบัติ ท้ากันได้เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ทั้งนี้เพราะคนเขียนหนังสือว่ามาบ้างเขียนหนังสือประกาศที่ไหนมาอันนี้หลวงปู่ไม่โกรธเขา แต่ว่าอยากให้คนพวกนี้มาลองดูที่ว่าไอ้ความดีของตัวเขานั้นมันมีแค่ไหน เขามีดีอยู่แล้วก็มีชั่วอยู่ วันนี้มาคุยกันต่อไป ว่าท่านมาตลีเทพสารถีทูลถามพระเจ้าเนมิราชว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐสถานที่ที่จะนำเสด็จพระองค์ไปนั้นมีสองทาง คือเป็นสถานที่อยู่ของเหล่าชนผู้ทำบาปทางหนึ่ง และสถานที่อยู่ของเหล่าชนผู้ทำบุญนั้นทางหนึ่ง พระองค์จะเสด็จไปทางไหนก่อนพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเนมิราชทรงดำริว่าเราควรจะไปสถานที่อยู่ของคนผู้ทำบาปก่อน ไอ้คำว่าบาปนี่ลูกหลานที่รักคือความชั่ว คนที่ไม่เคารพครูบาอาจารย์ คนที่ไม่เคารพบิดามารดาคนที่ไม่เคารพบุคคลผู้มีคุณ และสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนและสร้างความเดือดร้อนให้แก่สัตว์ คนนี้ครับพวกนี้เขาเรียกว่าบาปคือความชั่ว เล่ากันต่อไป เราต้องการไปที่อยู่ของคนทำบาปก่อนแล้วจึงจะไปเทวโลกคือโลกของเทวดา จึงได้ตรัสตอบบอกกับท่านมาตลีว่าท่านจงพาเราไปสถานที่ที่สัตว์ทำบาปก่อน แล้วจึงพาไป เทวโลกทีหลัง ท่านมาตลีเทพสารถีจึงขับเวสยันตราชรถ ออกจากเมืองมิถิลามหานคร มุ่งตรงไปสู่เมืองนรกนี่เรื่องนรกเรื่องสวรรค์นี่เดี๋ยวนี้เขาเที่ยวกันฟุ้งแล้ว ก็ยังมีคนหูหนวกตาบอดอีกบางท่านเท่านั้นที่บอกไอ้เรื่องนี้มันไม่มี ก็เหมือนกับวัดของหลวงปู่เนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยมาที่วัดเนี่ยลองให้เขาบอกให้มันถูกที่ว่าอะไรมันมีบ้างสภาพของวัดเป็นยังไง ถ้าไม่เคยมามาไม่ได้มันก็บอกไม่ถูกถ้ามาได้มันก็บอกถูกเรื่องนรกสวรรค์เวลานี้เป็นเรื่องเล็ก เด็กๆก็ทำกันได้อย่างหลานชายท่านพลโททวนทองสุวรรณทัตบางทีจะเป็นพลเอกแล้วนะ นี่พูดไว้นาน พูดไว้เมื่อวันที่ห้าอะไรล่ะ ตุลาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดท่านเป็นพลโท แต่เข้าใจว่าไม่กี่วันก็เป็นพลเอกกว่าเสียงออกไปนี่เป็นพลเอกพลเอกแล้ว หลานชายของท่านเป็นเด็กๆยังไม่มามีมีปัญญาเนี่ยรู้สวรรค์รู้นรกเขารู้สบายแล้ว ฉะนั้นคนที่โตขึ้นมาแล้วสุนัขเลียตูดไม่ถึง ถ้ายังนึกก็ยังไม่มีอยู่ก็ควรจะอายเด็ก วันนี้รุนแรงไปนิดหนึ่งเพราะว่ามีคนก็พูดมาบอกมันไม่จริง แต่นรกสวรรค์โกหก ก็เลยท้าเขาเลยว่าเชิญมาทดลอง ถ้าเก่งจริงเชิญมาพิสูจน์แล้วทำให้ได้นะ ถ้าบอกว่าทำอะไรต้องทำให้ได้ตามนั้นเอาเล่าเรื่องต่อไปดีกว่าที่ไปนั่งทะเลาะเขาหมดเรื่องหมดราวไม่ไม่ได้เรื่อง ท่านมาตลีเทพสารถียิ่งขับเวทยันติราชรถออกจากเมืองมิถิลามหานคร มุ่งตรงไปสู่เมืองนรก เมื่อผ่านแม่น้ำเวตรณีโอ้โหลูกหลานที่รักเอ๋ย ไอ้แม่น้ำนี้มันดุเดือดเป็นเป็นน้ำกรดสัตว์ตกไปปุ๊บรสเนื้อละลายทันที ท่านมาตลีจึงได้ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ นั่นแม่น้ำเมตรณีอย่าไปว่ายน้ำเล่นไม่ได้นะเหลือแต่กระดูกเท่านั้นแหละ เป็นน้ำที่สัตว์นรกมาได้รับทุกข์ทรมานอยู่ ที่แม่น้ำนี้เต็มไปด้วยเถาวัลย์ หนามโตเท่าหอก ปลายหนามมีเพลิงลุกโชติช่วง มีเหลาเหล็กโตเท่าลำตาลพวยพุ่งได้แสงเพลิง สัตว์นรกถูกเหลาเสียบเหมือนกับ ย่างปลาบนพื้นน้ำ มีใบบัวเหล็กแหลมเหมือนกับมีดโกน เมื่อสัตว์นรกลาดจากเหลาเหล็กตกลงไป บนใบบัวเหล็ก เมื่อพลัดจากใบบัวเหล็กก็ตกลงไปในแม่น้ำซึ่งมีแสงไฟลุกโผล่ทั้งแสบทั้งร้อนทั้งปวด บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นจมลงไปก็ถูกเครื่องสังหารใต้น้ำสับเป็นท่อนๆอีก ข้างล่างมันยังมีอาวุธอีก แต่ว่าสัตว์นรก ที่ตกในแม่น้ำนี้ถูกน้ำซัดเข้าฝั่ง ก็ถูกนายนิริยบาลนิริยบาลก็ว่าคนที่รักษานรกคือภารโรงประจำนรกหรือว่าผู้คุมประจำนรก ก็ถูกนายนิริยบาลเอาหอกแทง เอาเอาเบ็ดเหล็กเกี่ยวขนาดโตเท่ากับ อะไร เอาเบ็ด เหล็กขนาดโตเกี่ยวเข้าที่ท้องบ้างที่ลำคอบ้างที่ปากบ้าง แล้วแกว่งไปแกว่งมาสนุกดีแล้วก็ลากขึ้นมาบนฝั่งให้นอนหงายลงไปบน บนแผ่นเหล็กที่มีเปลวไฟลุกโชนสนุกดีไหม แล้วก็งัดปากออกมาเอาก้อนเหล็กที่เผาจนแดงโชน มีไฟยัดเข้าไปข้างในปาก สัตว์นรกที่ตกอยู่ในน้ำอย่างนี้นานนับเป็นพันๆปี คือเป็นพันพันปีนะไม่ใช่พันเดียวนะเป็นพันพันปีก็เดี๋ยวเดียวแย่เลย พระเจ้าเนมิราชได้ทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกที่ตกอยู่ ในเวตรณี จึงใคร่จะทราบถึงกรรมที่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทำจึงได้ทรงตรัสถามท่านมาตลีว่าสัตว์เหล่านี้ทำบาปอะไรไว้ จึงได้มาตกนรกเวตรณีนี้โอ้โหแม่น้ำนี่น่าเล่น ท่านมาตลีเทพสารถีจึงทูลว่าสัตว์เหล่านี้เมื่อเป็นมนุษย์ ทำบาปคือทำความชั่วในบาปแล้วความชั่วทำบาปหยาบช้า เบียดเบียนผู้มีกำลังน้อยกว่า ประพฤติตนเป็นอันธพาล ทำทารุณกรรม ทั้งจี้ทั้งปล้นทั้งทำร้าย ให้เขาได้รับความบาดเจ็บและทุพพลภาพ และว่าถึงตาย จึงต้องมาตกทรมานอยู่ในนรกที่ชื่อว่าเวตรณีนี้พระเจ้าค่ะ ลูกหลานที่รักควรรับทราบนะนรกที่พระเจ้าเนมิราชที่ถูกธรรมาตลีชมเป็นนรกเล็ก นรกใหญ่คุ้มใหญ่จริงๆไม่ได้ไปหรอกว่าเอานรกก็เรียกว่าขั้นนิดๆกระจุงกระจิ๋มเท่านั้น ไอ้ที่มันมีโทษหนักกว่านี้ยังมีแต่ว่าท่านมาตลีไม่สามารถจะพาไปได้เพราะอายุท่านเนมิราชจะไม่พอ นี่เล่ากันต่อไปพระเจ้าเนมิราชได้สดับถึงการกระทำของสัตว์นรกเหล่านั้นก็ทรงดำริว่า เออ ไม่นานเลย สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจะจะก่อกรรมทำเข็ญจนตัวเองต้องมาตกนรก อยู่ในภาวะอันแสนทุกข์ทรมานเช่นนี้เนี่ยไม่เป็นการสมควร ความจริงการปล้นเขาการจี้เขาลักขโมยเขาประทุษร้ายเขา ในประทุษร้ายกันนะไม่มีอะไรเป็นผลหรอกมีแต่ความทุกข์เป็นผล ปล้นจี้ของเขาได้มาแล้วประเดี๋ยวมันก็ของมันก็หมด ต้องไปทำใหม่และตัวก็ต้องตายมาตกนรกแบบนี้มันไม่ดี ฉะนั้นลูกหลานที่รัก ฟังเรื่องนี้นะหลวงปู่ยืนยันว่าเป็นของจริง ถ้าอยากจะฝึกก็มาที่สำนักของหลวงปู่ได้ถ้ากำลังใจลูกหลานพร้อมแล้วก็จะได้จะเห็น ถ้าแนะนำให้แล้วก็ทำไม่ถึงทำไม่ได้อันนี้หลวงปู่ไม่รับรอง มันขึ้นกับความขี้เกียจและขยันของคนเท่านั้นถ้าขยันเดี๋ยวก็ได้ คุยกันต่อไปว่ามาตลีเทพสารถีได้ขับรถทิพย์พาพระเจ้าเนมิราช ไปทอดพระเนตรสัตว์นรกต่อไป ตอนนี้ได้ทอดพระเนตรเห็นสัตว์นรกถูกสุนัขสีแดงบ้างสีดำบ้างสีด่างบ้าง ฝูงแร้งแล้วก็ฝูงกา กุ้มรุมทำร้ายเคี้ยวกินจึงตรัสถามว่าสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้ทำบาปอะไรไว้ นรกที่ที่ท่านนำพามาชมเขาเรียกว่ายมโลกียนรกเป็นนรกเบาๆที่นรกขุมใหญ่มันมีแปดขุมต่างหาก จำไม่ได้นะ ที่หานรกมีเท่านี้หรือ เขาพูดเรื่องอื่นมาลูกหลานจะบอกว่าหลวงปู่บอกไว้เท่านี้นี่ ความจริงไม่ใช่มีเท่านี้ถ้าชมนิดเดียวเฉียดเฉียดชายชายนรกเท่านั้น เป็นอันว่าท่านมาตลีเทพสารถีกราบทูลว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเป็นมนุษย์ มีความตระหนี่ไม่ยอมเสียสละอะไรให้แก่ใคร แน่ เป็นคนขี้เหนียวที่มาให้ทาน แล้วก็ด่าสมณะชีพราหมณ์ หมายว่าไอ้สมณะชีพราหมณ์ที่ท่านประพฤติดีนะที่ประพฤติชั่วระด่าเถอะไม่เป็นไรหรอก ว่าไอ้โจรปล้นพระศาสนาด่าไม่เป็นไร ด่าสมณะชีพราหมณ์จึงต้องมารับกรรมเช่นนี้พระเจ้าค่ะ หลวงปู่ไม่อธิบายจะได้จบเร็วๆท่านมาตลีเทพสารถีได้พาพระเจ้าเนมิราชไปทอดพระเนตรสัตว์นรกที่เสวยกรรมต่างๆและทูลถึงกรรมของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นให้ทรงทราบตามลำดับ ถ้าคืนว่าหมดแล้วก็เสร็จถ้าลูกหลานอยากจะทราบนรกมันมีอะไรบ้างนะ ก็ไปเอาหนังสือไตรภูมิไปอ่านก็แล้วกันไตรภูมิมีทั้งสวรรค์และมีทั้งนรกแต่สวรรค์พูดไปน้อยหน่อย พูดนรกไว้ให้มากๆจะได้จำได้ สัตว์นรกมีแหมไปเจอสัตว์นรกอีกแล้วไปพบสัตว์นรกที่มีเพลิง ลุกโพลงไฟเนี่ยเพลิงนะไฟนะลูกนะ มีไฟลุกโพลงที่ร่างกายเดินเหยียบ ไปบนแผ่นเหล็กที่มี ไฟลุกแดงโชน นายนิริบาลก็ตีไปด้วยท่อนเหล็กนะที่ร้อนจัดไอ้ท่อนเหล็กก็แดงโชนร้อนจัดตีไปซะอีก สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อเป็นมนุษย์ ได้เบียดเบียนผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ได้รับกรรมเช่นนี้เห็นไหม ไอ้คนที่นินทาคนที่มีศีลมีธรรมแกล้งแกล้งคนที่มีศีลมีธรรมถูกลงโทษแบบนี้เยอะเดี๋ยวนี้คนประเภทนี้เยอะ ต่อไปสัตว์นรกที่ถูกนานิริบาลทิ่มแทงไปด้วยอาวุธเพลิง แล้วก็ตกลงไปในกองถ่านเพลิงจมอยู่ในกองถ่านเพลิงนั้นแค่เอว สำหรับนายนิริยบาลก็เอากระเช้าเหล็กใหญ่ตักถ่านเพลิงโปรยลงไปบนหัว สัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเป็นมนุษย์ท่านกล่าวถึงกรรมว่าพวกนี้เมื่อเป็นมนุษย์เนี่ยเที่ยวเรี่ยไรทรัพย์ชาวบ้าน อย่างที่พระที่ออกเรี่ยไรกันเรื่อยๆชาวบ้านออกเรี่ยไรเรื่อยๆนี่แหละ เรี่ยไรทรัพย์ชาวบ้านว่าจะเอาไปสร้างปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ แล้วก็ทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นมาใช้เป็นส่วนตัว และแสดงรายรับรายจ่ายเท็จให้บรรดาประชาชนทราบจึงได้รับกรรมเช่นนี้ หลวงตาหลวงปู่เขาเล่าลัดๆไปเลยลูกหลานยึดฟังนานๆไม่อธิบายละ นี่แม้ว่าพวกนักเรี่ยไรต่างๆทายกทายิกาสมภารวัดต่างๆพระต่างๆนี่ตกนรกเรื่องนี้เยอะลูกหลานที่รัก หลวงปู่บอกแล้วเวลานี้เนี่ยพระตกนรกกันไม่น้อยหรอก พอบวชแล้วพอมาอยากเป็นพระกันอยากเป็นเศรษฐีบ้างอยากเป็นคุณนางบ้าง อยากอะไรก็ตามเถอะ ปล่อย ตอนนี้ท่านก็ชวนไปดูนรกที่ถูกสัตว์นรกที่ถูกนานิริบาลจับหัวพุ่งลงไปในหม้อน้ำทองแดง ไอ้หม้อน้ำทองแดงไม่ใช่ทองหม้อน้ำเย็นๆนะน้ำเขาหลอมทองแดงจะเป็นน้ำอย่างที่เขาหล่อหล่อพระหล่ออะไรต่ออะไร ถ้าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่ท่านอธิบายว่าสัตว์ทั้งหลายพวกนี้เมื่อเป็นมนุษย์ เบียดเบียนด่าว่าสมณะชีพราหมณ์ที่ทรงศีลทรงธรรม จึงได้รับกรรมอย่างนี้เวลานี้มีเยอะลูกหลานที่รัก ไอ้พวกที่ด่าว่าพวกสถีพราหมณ์เขาทรงศีลทรงธรรม หาว่าเอารัดเอาเปรียบทำสังคมให้ย่อยยับทำลายเศรษฐกิจนั่นนี่นะไอ้พวกนี้ลงนี่ทั้งหมดแหละ แล้วต่อไปก็ไปดูสัตว์นรกที่ถูกนานิริบาลเอาเหล็กพืชรัดคอ กดหัวแล้วก็ดึงเหล็กพืชนั้น ให้จด ท่านเลี้ยงดึงเหล็กพืชนั้นจนคอขาด อย่าลืมนะคอขาดมันก็ไม่ตายสัตว์นรกไม่มีคำว่าตาย ท่านยังบอกว่าไอ้สัตว์นรกเรานี้เมื่อสมัยที่เป็นมนุษย์ มันเที่ยวไล่จับไล่ยิงไล่ขว้างนกเล่น จึงมาต้องเสวยผลกรรมอย่างนี้ลูกหลานรับทราบแล้วอย่าทำนะลูกนะ อย่าไปทำอย่าไปข่มเหงเขาเราไม่ชอบถูกรังแกชั้นใดสัตว์ก็ไม่ชอบถูกรังแกชั้นนั้น ถ้าเรารังแกเขาต้องไปทรมานอย่างนี้เป็นพันพันปี นี่ก็ต่อไปก็พาไปดูสัตว์นรกที่เวลมีความกระหายน้ำวิ่งไปที่แม่น้ำ แม่น้ำนั้นพอไปถึงปั๊บน้ำหายซะแล้วกลายเป็นแกลบ ไม่ใช่แกลบเฉยๆมันแกลบที่เป็นไฟลุกโชติช่วงแดงฉาน กินยังไง ก็จำใจต้องกินแกลบแทนน้ำมันอยากน้ำเอาน้ำมันอยากเป็นแกลบ เป็นแกลบไฟลุกโชนมันกระหายที่ที่กินแกลบที่ไฟลุกเข้าไปไอ้แกลบก็เป็นแกลบเหล็ก เมื่อกินเข้าไปแล้วแกลบก็เผาร่างกายจนแทบจะทนไม่ไหวร้องไห้ดิ้นครวญครางดิ้นพับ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  ชัก สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นมนุษย์ท่านบอกว่าท่านบอกเรื่องกรรมนะพอสมัยที่เป็นมนุษย์ เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ไม่ซื่อไม่ซื่อต่อผู้ซื้อของ นำของเสียมาบอกว่าเป็นของดี ของที่ราคาถูกแกล้งขึ้นราคาอย่างเวลาน้ำท่วมนะไอ้คนมันอดจะตายข้าวสารถังละแปดสิบบาทขึ้น ขึ้นเป็นร้อยสามสิบทาน ทานกระสอบละสามสิบบาทขึ้นเป็นแปดสิบบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่นะพวกนี้มาตกนรกที่นี่แหละ เอาของที่ไม่ดีไปปนกับของดีแล้วก็เร่ขายประกาศบอกว่านี่ของดีเจ้าค่ะเป็นอย่างนี้นะ เรียกว่าใช้ของปลอมนะโกหกเขา หลังจากนั้นท่านก็พาไปดูสัตว์นรกอีกพวกหนึ่ง ที่นายนิรยาบาลล้อมเหมือนกับพรานล้อมเนื้อยืนล้อมกัน แล้วก็เอาศอกบ้าง เอาลูกเอาศรบ้างทิ่มแทงจนร่างกายพรุนไปหมดทั้งตัวปรุไปหมด ท่านบอกว่าไอ้สัตว์นรกพวกนี้เมื่อเวลาที่เป็นมนุษย์น่ะ เขาไม่ทำมาหากินในทางสุจริต ชอบลักเขากินบ้าง นะ ชอบแต่จะลักเขากินเช่นข้าวเปลือกเงินทองแพะแกะวัวควาย เป็นต้นอย่างกับพวกมิจฉาชีพคอมมิชชั่นพวกข้าราชการขี้โกง รับสินบาทค่าสินบนอันนี้นะไอ้พวกคอมมิชชั่นนี่นะไปไปอยู่ ไปโดนเขาทิ่มเขาแทงแบบนี้ไอ้พวกโกงโกงเขากินไอ้ที่รวยแม้โกงแล้วก็รวยเอารัดเอาเปรียบเนี่ยไปอยู่นรกขุมนี้ ออกจากที่นี่แล้วท่านก็พาไปดูสัตว์นรกอีกจุดหนึ่ง ว่าสัตว์นรกที่ถูกนานิรบาลเอาเชือก เหล็กลุกเป็นไฟ ผูกที่คอแล้วก็ฉุดกระชากลากมาให้นอนลงเป็นแผ่นเหล็กที่มีไฟลุกโชนแผ่นเหล็กก็แดง แล้วก็ทุบก็ตีเอาจนแหลกเหลวไปอย่าลืมนะแหลกเหลวนี่ก็ไม่ยอมตายไม่ตายแล้วพวกนี้มันต้องถูกทรมาน แล้วท่านก็บอกว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเป็นมนุษย์เที่ยวฆ่าเนื้อบ้างฆ่าปลาบ้างฆ่าวัวบ้างฆ่าควายบ้างฆ่าแพะบ้างฆ่าแกะบ้างฆ่าหมูบ้างเป็นต้น เอามาขายเลี้ยงชีพจึงได้รับกรรมเช่นนี้ โอ้โหลูกหลานที่รักอย่าทำนะจ๊ะ อย่าทำเลยมันจะไม่ดี คุยกันต่อไปอันนี้ถ้าเล่าเรื่องนี้หลวงปู่ไม่ค่อยขัดคอนะฟังแล้วก็จำเดี๋ยวจะลืมซะ ไปดูสัตว์นรกที่มีความกระหายมีความหิว มีความกระเสือกกระสนจะไปกินโน่นไปกินอุจจาระ กินปัสสาวะที่มีกลิ่นเหม็นเน่า มันหิวนี่อะไรแล้วมันก็กิน ท่านบอกว่าสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนั่งกินนอนกินอุจจาระปัสสาวะที่มันเละเทะแล้วโอ้โห ท่านบอกว่าสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเป็นมนุษย์ ชอบแต่จะทำสร้างความเดือดร้อนให้แก่ให้แก่เพื่อนนะคือมิตรสหาย รบกวนเบียดเบียนมิตรสหายอยู่ตลอดเวลาไอ้คนเอาเปรียบเพื่อนนะบางทีเวลานั่งกินก๋วยเตี๋ยวกินกาแฟด้วยกัน นั่งกินแกล้งกินช้าๆให้พวกออกสตังค์ ดีเพื่อนจะมีอะไรดีๆก็แกล้ง แกล้งซิเอาไปใช้เองเสียบ้าง แล้วเขามีความสุขก็แกล้งให้เขาได้รับความทุกข์ทรมาน คือชอบขัดใจเพื่อนชอบเอาเปรียบเพื่อนนะคนเช่นนี้เนี่ยต้องมาตกนรกกลุ่มนี้ นี่ท่านพูดต่อไปว่าท่านเล่าต่อไปก็นำออกจากนี่ก็นำไปดูนรก ที่ถูกความร้อนแผดเผามีความกระหาย ไม่อยากน้ำเต็มที่ ก็ดื่มเลือด นะหาน้ำกินไม่ได้ดื่มเลือดกินหนองของตัวเอง ท่านบอกว่าสัตว์นรกพวกนี้เมื่อเป็นมนุษย์ฆ่าบิดาฆ่ามารดาแน่ใจร้ายมาก ฆ่าผู้มีพระคุณ ฆ่าผู้มีศีลธรรม ที่เรียกรับกรรมเช่นนี้ จำไว้นะลูกนะ ลูกหลานที่รักฟังแล้วก็จำไว้อย่าทำนะไอ้ความชั่วรักษาศีลห้าไว้ให้ทานไว้ไม่ตกนรกแน่ สัตว์นรก พาไปดูต่อไปอีกสัตว์นรกที่ถูกนานิริบาล เอาเบ็ด ที่เป็นไฟลุกโชน โตเท่ากระลำตาลเกี่ยวเข้าที่ลิ้นแล้วก็ดึงเอามันนอน เอามันนอนบนแผ่นเหล็กที่เป็นไฟแดงฉานไฟลุกโชน แล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยสับเป็นชิ้นชิ้นเนี่ยลูกหลานต้องทราบนะชิ้นนิดเดียวมีอยู่มันก็ไม่ตาย มันต้องถูกทรมาน สัตว์นรกดิ้นเร่าเร่าเหมือนกับปลา สัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้มาเป็นมนุษย์ท่านบอกว่าท่านบอกว่าอีกคนพวกนี้ที่เป็นมนุษย์เนี่ย เป็นคนโกงทำหน้าที่เป็นผู้ตีราคา รับจ้างผู้ซื้อตีราคาของแพงให้เป็นของถูก เอาของถูกให้มันเป็นของแพง นี่เหมือนกับพ่อค้าที่หน้าเลือดขูดรีดขูดเนื้อพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาตกนรกขุมนี้ จำหน้าไว้เชียวลูกหลานฟังแล้วก็จำไว้ใครก็ทำอย่างไหนแล้วก็จำไว้เจ้านี่ต้องไปอยู่ที่นั่นแน่ แล้วมันดูกันต่อไปท่านพาไปดูอีก ไปดูสัตว์นรกที่ถูกนายนิริยบาลทิ่มแทงร่างกายด้วยอาวุธ เหมือนกับนายโคบาล คนเลี้ยงงัว โคบาลบาลเป็นผู้รักษา คนเลี้ยงงัวใช้อาวุธแทงฝูงโคที่ไม่เข้าคอกหมายไอ้งัวที่มันดื้อไม่เข้าคอกมาแทงส่งให้มันเจ็บ นายนิริบาลจับตีนสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นโยนลงไปในนรกนั่นแทงแล้วไม่พอโยนอีก ท่านกล่าวว่าสัตว์นรกพวกนี้ในสมัยที่นั้นเขาเป็นมนุษย์ อ้อเดี๋ยวก่อน ถ้าสัตว์นรกเหล่านั้นก็จมอยู่ในหม้อทองแดงแค่มันเอว ต่อมาก็ถูกภูเขาบดทับจนกระทั่งละเอียดแล้วละเอียดอีกแต่ไม่ตาย แล้วก็ถูกบดให้ละเอียดต่อไปบดไปบดมาบดมาบดไปอยู่นั่นแหละ ไอ้ภูเขาเป็นภูเขาเหล็กเป็นไฟลุกโชนมันบดมันทับมันเจ็บแล้วก็ยังร้อนด้วย ท่านกล่าวว่าสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้เมื่อเป็นมนุษย์ เป็นลูกสาวของบุคคลผู้มีตระกูลเนี่ยถือตัวไหมล่ะ แต่ว่ามีความประพฤติไม่เหมาะสม ชอบ ให้คนชมเชยไม่เลือกหน้า คำว่าชมเชยนี่ก็หมายถึงเจ้าชู้ที่เป็นผู้หญิงใจบุญ แม้แต่มีสามีแล้ว ก็ไปเที่ยวทะเลาะเบาะแว้งกับชาวบ้านชายอื่น เป็นนั้นว่า ก็ท่านบอกว่าแม้แต่มีสามีแล้วก็ตามยังยังชอบรักสนุก ใครมาก็ได้สนุกสนุกดี อย่างนี้แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังเที่ยวทะเลาะกับชาวบ้านชาวเมืองเขา ฮะ ไม่ใช่ทะเลาะนะทะเลาะแหละเลาะแหละหมายความมีสามีแล้วก็ตามยังเจ้าชู้ ไปคบคนนี้ไปอยู่คนนั้นไปเกี่ยวกับคนโน้นไปร่วมรักกับคนนี้นี่ ตายแล้วตกนรกขุมใหญ่แล้วก็มาสู่นรกขุมนี้ลูกหลานที่รัก วันนี้เสียงหน้าก็จะดุไปหน่อยนะ มันลงนรกมันก็ต้องคึกคักนี่เป็นธรรมดา แต่ว่าวันนี้น่ากลัวจะไปไม่รอดเสียแล้วมั้ง มองดูเวลาหมดแล้วนี่ลูกหลานที่รัก ตอนนี้หลวงปู่ไม่ค่อยจะอธิบายนัก เรื่องเป็นอย่างนี้อยากจะให้ฟังให้ให้ตลอดตลอดไม่อยากขัดคอ แต่ถ้าว่าสำหรับวันนี้เวลาไม่ขัดคอนะลูกหลานที่รักเลยก็ต้องขอลาก่อนทีนะ วันหน้ามาพบกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแก่ลูกหลานที่รักทุกคนและแก่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี